ผมติดคุกมาแล้วผมก็เคยค้ายามา
จากกรณีแก๊งดาบตำรวจและสมุนก่อเหตุอุ้มเหยื่อไปกักขังภายในกรง และล็อกกุญแจมือติดกับราวบันได แล้วขู่บังคับเอาทรัพย์สินเป็นเงินสด และบังคับให้ทำสัญญาเงินกู้ โดยจอดรถจำนำไว้ สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก ซึ่งภายหลังผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ จนกระทั่งทราบตัวผู้ก่อเหตุในเพียงเวลาไม่กี่วันเท่านั้น รวมถึงยังตรวจยึดรถยนต์มาตรวจสอบได้อีกสองคัน ล่าสุดนายเยลอายุ สามสิบหก ปี ได้เดินทางมาดูรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบอลหมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้าเจ็ดสามหนึ่งห้าระยอง ซึ่งตนเองเป็นเจ้าของรถ โดยเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน ถูกแก๊งนี้ก่อเหตุลักษณะคล้ายๆกัน คือนำกำลังมาควบคุมตัว
ยอดเท่าไหร่ครับยอดเท่าไหร่
ใช้เสื้อและถุงดำคลุมซ้ำ
สองแสนเลยเหรอ
และพาตัวไปกักขังอยู่ในกรง ที่มีสุนัขพิทบูเฝ้าอยู่
อืม
ซึ่งเป็นที่เดียวกันกับที่สาวสองถูกนำตัวไปกักขังไว้ จากนั้นให้ชี้ยาเสพติด แล้วบันทึกวิดีโอ โดยบังคับให้ยอมรับสารภาพ ทั้งที่ยาเสพติดนั้นไม่ใช่ของตนเอง ซึ่งก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนเคยเสพจริง แต่ก็เลิกหมดแล้ว แต่ภายหลังจากกลุ่มก่อเหตุได้ส่งตัวแทนมาเจรจาให้เคลียร์เงินเพื่อจบคดีที่
เขาเขาเขา
สองแสน บาทซึ่งตนเองนั้นจ่ายเงินไป
เขาทำอะไรเราครับคนที่เก่ง
สองหมื่น บาท พร้อมเซ็นเอกสารจำนำรถยนต์คันดังกล่าว นอกจากนี้ยังได้เปิดเผยพฤติกรรมของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ ซึ่งมีพฤติกรรมพูดจาหวังไม่ดีไม่ร้ายกับแฟนสาวของตนเอง
เรามีความโกรธแค้นมากไหม
สร้างความโกรธแค้นให้กับตนเองเป็นอย่างมาก ถึงกับประกาศขอเจอตัวอีกครั้ง
แต่โดยโดยเฉพาะคนชื่อเก่งเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไง
เพราะทนกับพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายนี้ไม่ไหว ส่วนตอนนี้คิดว่าเป็นโชคดีที่ได้รถยนต์คืน
พฤติกรรมของคนชื่อ